สวัสดีครับเต่าทอง ชาแนลพี่น้องมาร่วมโมทนาสาธุบุญใส่บาตรด้วยกันนะครับ
อภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมาวัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
นะ บรรยากาศ ใส่บาตรยามเช้านี้นะพาพี่น้องมาชม ขอพร พระแม่ธรณีพระภูมิเจ้าที่ตายายนะครับ ไปเที่ยวชมท้องทุ่ง <coughs> วันนี้เสียงกาเสียงแซ่แต่เช้าเลยพี่น้อง เสียงนกเสียงกาไม่รู้กาเริ่มมาจากไหน เยอะแยะเลย ธรรมดามันจะมีนกเหยี่ยว บินโฉบไปโฉบมาแต่วันนี้มีกา กาบินมา เขาก็ ดันด้น ทำมาหากินตามภาษากานะพี่น้อง เสียงกา ร้องเสียงแซ่ไปทั่วเลย <coughs> เพราะว่า เขาเคยไปตามวัดตามโรงเรียนอันนี้มันก็เยอะกระจายเกลื่อนกลาดมาตามบ้านนะ ใส่บาตรยามเช้านี้พาพี่น้องชมทุ่ง พาพี่น้องชมทุ่งท้องทุ่งนาท้องทุ่งนาเวิ้งว้าง <coughs> หน้าแล้งก็เป็นประมาณนี้พี่น้องเพราะว่า <laughs> ไม่มี ไม่มีเกษตร ไม่มีเกษตรที่จะเพาะปลูกลง บนพื้นแผ่นดินได้เพราะว่า ไม่มีน้ำพี่น้องตั้งแต่ ฝนหยุดตกมาก็ไม่เคยมีฝน รดดินลงมาเลยพี่น้องมีแต่หนาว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 แล้วก็เพิ่งมาหยุดหนาว ไม่ไม่ไม่เชิงว่าหยุดเลยพี่น้อง ความหนาวจางลงอุณหภูมิก็อยู่ที่ประมาณยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดองศาเมื่อวาน กลางวันก็สามสิบกว่า ตกกลางคืนช่วงประมาณหกโมงเนี่ยอุณหภูมิยี่สิบเจ็ดองศาก็ถือว่า อุ่นๆสบายๆพี่น้องวันนี้ก็ เช้านี้อากาศสบายๆสดชื่นแจ่มใสดีพี่น้องไม่ ไม่หนาวเย็นเยือกเหมือนเมื่อวานก่อนนะพี่น้อง สองสามวันก่อนอุณหภูมิหล่นที่ <coughs> สิบสามองศาสิบเอ็ดองศา หนาวเย็นเยือกนะพี่น้องเราหนาวเพียงเท่านี้ยังว่า <laughs> ทรมาน พอเห็นพี่น้องที่อยู่เมืองนอกมีหิมะตก สโนตกลงมาโอ้เห็นน่าสงสารพี่น้อง อุณหภูมิติดลบ เป็นน้ำแข็ง น้ำแข็ง ตกเป็นเกล็ดลง บนพื้นหญ้าเนี่ย <coughs> เป็นเกล็ดน้ำแข็งแล้วเราจะไปก้าวย่างเหยียบได้ <laughs> พี่น้อง ถ้าก้าวไปเหยียบไปขาแข็งเลือดลมไม่ไหลแน่เลย สำหรับพวกเราชาวเอเชียถ้าไปอย่างอย่างสถานที่แบบนั้นนะ หนาวเหน็บนึกถึงพี่น้องชาว สหรัฐอเมริกาชาวยุโรป ชาวยุโรป พี่น้องชาวญี่ปุ่นเนี่ยก็เช่นกันนะฮะอากาศเย็นๆนะฮะ สำหรับ คลิปใส่บาตรเช้านี้พาพี่น้อง <laughs> เมามอยนิดหน่อยพี่น้องขออภัยนะฮะ อย่าลืมนะครับได้ดูได้ชมกดติดตามกดไลค์เต่าทอง ชาแนล ด้วยนะครับโมทนาสาธุบุญ ใส่บาตรด้วยกันนะครับสวัสดีครับ